レードはロン、
ก็เป็นขบวนช้างเข้าเมืองนะคะ
えー、スラウィテヤカン高校のマーチングバンドと一緒に入ってきました。
ค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับวงดุริยางค์จากโรงเรียนสุรวิทยาคารค่ะ และเหล่าดรัมเมเยอร์ช้างน้อยด้วยนะคะ
ครับน้องพลายดาวพลายนำโชคพังบ่อพลอยนะครับรัมเมเยอร์ช้างร้อยสามเชือกแล้วก็พลายทองคำทองแท่งต่อเลยนะครับช้างแฝดคู่แฝดของโลกนะ
มาแน่นอนนะคะ ป้ายมหัศจรรย์งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะได้เคลื่อนมายังบริเวณลานอนุสาวรีย์แล้วนะคะพร้อมด้วยขบวนที่นำเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ
Ladies and gentlemen, marching band from Surawityakan uh, School, and we have uh, lots of elephant and especially the young elephant,
และ
young female elephant.
ค่ะสำหรับป้ายนะคะเฉลิมพระเกียรติก้องฟ้า เจ็ดสิบสอง พรรษาองค์ราชันนะคะ ในปีนี้นะคะเป็นปีมหามงคลนะคะนักเรียนจากโรงเรียนสิรินธรเป็นผู้ที่ถือป้ายนะคะมาแล้วดรัมเมเยอร์ของเราโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อย่าลืมเอฟ ซีมาพร้อมเลยมาพร้อมเอฟ ซี น้องบ่อพลอยน้องบ่อพลอยเนี่ยสวยงามมากมีเอฟ
ค่ะพลายดาวนำโชคและพังบ่อพลอย
ซีมาด้วย นะ โอ้โหนะครับพลายดาวสวัสดีครับสวัสดีครับพลายดาวสวัสดีครับโอ้โหแต่ชุดมีสวมมงกุฎพร้อมแสดงว่าได้แชมป์
สวัสดีครับ ใช่แล้วนะคะ
ได้แชมป์หลายปีแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ เอาละค่ะวันนี้บ่อพลอยก็แบบโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะชุดของน้องๆนะคะ
และที่มองเห็นนะครับพลายทองคำทองแท่งช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับทองคำและทองแท่งค่ะวันนี้หล่อมากๆเลยสิบสาม
สิบสามขวบยังสิบสอง
สิบสามขวบสิบสี่ขว
สิบสี่แล้วสิบสี่ขวบแล้ว
บมา นับไม่ถูกเลยนะคะเจอกันทุกปีหล่อขึ้นทุกปีไงคะ
เขาประกวดด้วยไหมเขาประกวดด้วย เขาประกวดด้วย
เขาประกวดด้วยเขาเป็นชายงามเหรอคะ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะตอนนี้เราไลฟ์สด
ชายงาม
อ่าเป็นช้างชายงามนะคะ
อยู่ งาน
โอ้โห
นี่คือทองคำทองแท่งนะคะความภูมิใจของสุรินทร์ช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกนะคะ
ช้างเข้าเมืองนะคะ ของน้องดาวมง
และก็มีมาด้วยมีพังจุ๊บแจงพลายหน้าโม
ค่ะ ช้างน้อยเอฟ ซี นะสิบเจ็ดเชือกด้วยกันค่ะ
ครับ พลายสุพจน์พังขวัญสุรินทร์พลายศักดิ์มงคลพังพฤษภาพังมินนี่พังแสงจันทร์
พังพฤกษาค่ะ
พฤกษา
ค่ะ
และพังแสงจันทร์พลายพิญโยธนโชติแล้วก็พลายยอดทองนะฮะที่ทยอยกันมาเรื่อย
มาพังมุกบุญปลายโบบานพังชื่นใจพังสมบูรณ์หรือนาโนแล้วก็พังบัวลอยเข้ามาด้วยนะคะเรียกว่า เอฟ ซี เพียบเลยค่ะ
ครับขอขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนที่อยู่หน้าท่านประธานหน่อยครับมาทำพิธีนะครับถ้าขยับที่หนึ่งท่านนั่งลงก็ได้ฮะเลยแน่นะครับครับท่านผู้ชมครับหลังจาก ช้างแฟนซีจบก็จะเป็นป้ายมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครับช้างที่ ทุกท่านเห็นก็คือพระเสวตผู้บารมีศรีกษัตริย์ไทยผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรครับ
ค่ะนี่คือขบวนที่สองนะคะของ ขบวนแห่ค่ะ
ตอนนี้ขบวนที่สามก็ ทยอยเข้ามานะครับ เป็น
ค่ะสำหรับขบวนที่สามนะคะนำโดยป้ายชาวสุรินทร์รวมใจเทิดไทยองค์ราชันผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรนะคะนำโดยพลายสตางค์ควานช้างนะคะนายวรพลอินสำราญนะคะ
ครับก็จะเป็นใช้ช้างนี่ก็จะทนด้วยผ้าไหมสุรินทร์นะครับเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับรวมทั้งขบวนแขกผู้มีเกียรติถึงยี่สิบ ยี่สิบแปดเชือกครับซึ่งมีหัวหน้าศูนย์ราชการมาด้วยนะครับ
ค่ะและขณะนี้ใช่ค่ะหัวหน้าส่วนราชการมาแล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านประภาสสิงห์จันเวียงและภรรยาคุณนายแสงดาวสิงห์จันเวียงนะคะอยู่บนหลังช้างพลายสตางค์ค่ะ
ครับลงมาแล้วนะครับ สถานการณ์ถือว่าเป็นช้างในพจนะของช้างนะฮะมากมายครับทางศูนย์ราชการยี่สิบแปดเชือกครับ
สำหรับช้างนะคะที่นำแขกผู้มีเกียรตินะคะเข้าสู่สนามบริเวณลานแห่งนี้นะคะก็จะเป็นช้างจากโครงการโลกของช้างศูนย์พุทธศึกษา
ครับก็มีจำนวนช้างสามเชือกโดยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์และก็สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับสนับสนุนผู้ร่วมขบวนในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะได้เห็นรูปขบวนของขบวนที่สี่นะคะแต่ตอนนี้เราก็กำลังเพ่งสายตามองนะคะ
มาแล้วนะสวยงามมากเมื่อคืนไม่ดึกนะทำไมตื่นได้
ค่ะ ค่ะ อ่าเช่นเดียวกับพิธีกรนะคะพิธีกรตื่นได้สาวงามก็ตื่นได้นะคะ
เมื่อคืนตีหนึ่งกว่านะฮะตีหนึ่งกว่าครับอย่างนั้นนะฮะ
ใช่แล้วนะคะและแน่นอนค่ะในตอนนี้นะคะขบวนที่สี่เคลื่อนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือขบวนโครงการโลกของช้างนั่นเองค่ะพี่พิจิตรคะ
โครงการดีเอเลฟเว่น เวิลด์นะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เราดูแลอยู่และตอนนี้กำลังเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนี่คือพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับของโครงการโลกของช้างนะครับสามารถที่จะไปเที่ยวได้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตและน่าดูน่าชมครับ
ค่ะในขบวนนี้นะคะจะมีเรื่องราวของ กิจกรรมสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับช้างนะคะเช่นเดือนกุมภาพันธ์งานจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างนะคะซึ่งก็จะมีคู่บ่าวสาวนะคะได้นั่งอยู่บนหลังช้างให้ท่านได้เห็นด้วยนะคะแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมค่ะจะเป็นเดือนหน้าช้างนะคะเดือนกรกฎาคมตักบาตรบนหลังช้างค่ะและ ทัวร์เที่ยวพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น จุดไฮไลท์ของการเยือนเมืองสุรินทร์เมืองช้างของเราต้องไปชมพิพิธภัณฑ์ช้างที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับซึ่งอบจสุรินทร์ร่วมกับบริษัทในเครือสหพัฒน์ในนามมูลนิธิดรธีรโชติวัฒนาดำเนินการจัดนิทรรศการที่ทันสมัยในพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ณโครงการ The Elephant World ที่บ้านกลางตำบลคอนโท มหัศจรรย์แห่งการเดินทางระหว่างคนกับช้างพบกับโซนความรู้กับช้างในรูปแบบทันสมัยต่างๆ สามสี่โซนครับ
ใช่แล้วนะคะ
Ladies and gentlemen, the fourth procession representing the Elephant World that is according the province Surin province
นี่คือบริเวณ
coordination with
เลี้ยงช้างนะคะทุกคน
uh, uh, Adventure uh, Company uh, introduce The Elephant Museum, Elephant Study Center, and then also Elephant Walk uh, to for you to visit. And it is a very amazing
ช่องหลายสำนักเลยนะ
kind of museum, and then you can have a lot of activity and very beautiful uh, building there.
เยอะมากมากเลย
那今天里，七呃十月的现场是在是在里，希望大家明年来参加呃每个活动。我保证这个呃，我保证是一个很好的
เดี๋ยวเราจะขึ้นมุมสูงถ่ายนะ
参观我们刚开营业的四年大象博物馆是呃是亚洲上最伟大、最展览的博物馆。
ครับผ่านมาเมื่อสักครู่ตกใจครับ ได้เห็นดาราช่องเจ็ดสีมาด้วยครับซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยไทยที่เพิ่งชมช่องเจ็ดเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นละครรีรันครับสิงห์สังบาทเห็นก็คือพระเอกจากช่องเจ็ดสีครับมาร่วมด้วยครับ
ต้อนรับนะคะและในขณะนี้นะคะขบวนช้างก็ได้ทยอยนะคะมายังบริเวณพิธีเปิดแห่งนี้นะคะซึ่งเราก็จะได้เห็นนะคะว่างดงามนะคะและที่สำคัญอย่างยิ่งปีนี้ช้างสุรินทร์ของเรามีความสมบูรณ์นะคะเห็นได้ว่าช้างแต่ละเชือกนะคะการงดใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
ร้อนมากเลยนะทุกคน ขึ้นข้างบนแล้วนะ
หรือว่าสมาพันธ์วิสมาพันธ์งดบุหรี่นะฮะเมื่อเช้านี้คุณฝนมาได้มีการมาพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็จะมีการแจกอะไรนะสติกเกอร์ด้วย
ค่ะบุหรี่ไฟฟ้าใครว่าไม่อันตรายนะคะ
ครับ
อันตรายไม่น้อยเลยทีเดียวและปัจจุบันนี้แพร่ระบาดหนักด้วยนะคะก็ฝากกันด้วยค่ะลูกหลานเยาวชนของเราอย่าตกเป็นทาสของยาเสพติดเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดนั่นเองค่ะ
ศูนย์ร่วมมือกับชมรมอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและผู้ขาดโอกาสของจังหวัดสุรินทร์ร่วมด้วยนะครับผม
The fifth procession representing elephant food, uh, decorated by Rajamangala University, uh, and it's very important for, for the tourists and uh, to uh, uh, participate in this activity. And then we also ban uh, the use of uh, smoke.
ค่ะและสำหรับขบวนนี้นะคะอีกหนึ่งขบวนค่ะที่เราได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นขบวนที่หกค่ะการจัดแสดงการคล้องช้างของชนชาวกุยนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือให้กับหมอช้างและชาวช้างด้วยค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะงานเลี้ยงช้าง
ครับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับจากสไตล์วิถีชีวิตต่างๆนะครับการ
เรามาถ่ายมุมสูงให้ชมนะทุกคน
เป็นรุ่งบัวต้นพีเป็นพี่น้องชาวกุยหมู่บ้านช้างจากบ้านตะกลางตำบลเมืองโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็นการสาธิตการแต่งกายของหมอช้างจากชุมชนบ้านตะกลางเช่นศาลประกรรมจำลองซึ่งมีผู้ร่วมนะครับเป็นแม่บ้านควานช้างจำนวนสามสิบคนนะครับ
เราไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าภาพจะออกมาสวยหรือเปล่านะ
และในแต่ละมีช้างป่าสิบเชือกนะครับ
สงสัยต้องไปตัดเอานะทุกคน
ก็คือป่าช้างป่า
ห้าเชื นะคะอุปกรณ์การคล้องช้างป่า
นี่นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการเลยเราจะเก็บคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ
ที่หนังประกำและไม้พันจามพร้อมสับเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปรับลูกแล้วนะคะทุกคนเนาะ
ช่วงนี้นะฮะท่านก็จะสมาธิจะไปดูงานในงานแสดงช้างในวันพรุ่งนี้นะฮะสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
คนเยอะมากนะทุกคนคนเยอะมากนะคะ
เตรียมหมอช้างนะฮะสิบคนนะฮะ ยังยังต้องอนุรักษ์เอาไว้
ค่ะเป็นหมอช้างรุ่น รุ่นสุดท้ายของเอ่อจะเรียกว่าเป็นของโลกเลยไหมคะ
ครับ ของของโลก
ของโลกเลยก็ว่า
ขอบคุณทุก
เพราะว่า
ได้ค่ะ
ทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุก
ต่างชาติต่างประเทศก็ไม่มีฮะ
ใช่ค่ะเขาไม่เขาไม่จับช้างแล้วนะคะ
love ทุกไลค์ทุกทุกกำลังใจเลยนะคะ
โดยเฉพาะแม่บ้านของชาวกุยเลี้ยงช้างนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ร้อนนะฮะ
ก็
ไม่ร้อนเลยค่ะ
โบกไม้โบกมือหน่อยแล้ว อ่าโบกไม้โบกมือหน่อยไม่ร้อน
เห็นแม่บ้านที่หน้าตาสดใสอย่างนี้นะคะไม่น่าล่ะช้างของเราจึงอุดมสมบูรณ์แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
เราอยู่ที่นี่สามวันสามคืน
ค่ะ นี่แหละ
The, the health checkup by the vet, and then uh, before they participate in this event, they have to go through a lot of uh, health check and behavior check.
ไปแล้วนะทุกคน
So
ไม่ไหว แล้วค่ะ
uh, to make sure that they, they can uh, do okay here at the important event and once a year of our uh, important activity for Surin people.
ข้างล่างแล้วหาร่มแล้วนะทุกคน นักท่องเที่ยวมาเต็ม
我们的游览很快就到现场了。第五游览是大象自助餐游览，非常感谢皇家东北理工大学苏联校区的大学生们，同心合力的把大象爱吃的东西布置游览车。来，呃，来参加游览的是苏联府志愿游客服务的俱乐部，苏联苏联府行政机构来广告十一月二十三日来去啊、呃、选举，卫生部苏联办公室来发动请勿抽烟，还有刚才刚才结束的第六是古爱古爱人抓野生大象的游览，从北边的古爱人来演出在以前抓大象大呃抓野生大象的礼仪，有十位来打扮的大象呃象大象师、八竿神社，三十位的老百姓
นี่
石头野生大象、骨头呃编织大象、抓大象的工具等等。
คน นี่คือบรรยากาศนะคะ เลี้ยงอาหารช้างในวันนี้นะคะ <coughs> เก็บภาพให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ สักหนึ่งคลิปก็พอนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ
วันนี้ ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว จะเห็นบรรยากาศนะครับรอบฐานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางในขณะนี้นะครับก็บุฟเฟ่ช้างเริ่มขึ้นแล้วนะครับช้างกำลังกินอย่างอร่อย
ใช่แล้วนะคะแล้วขบวนช้างเอ่อช้างป่าช้างต่อนะคะเอ่อการคล้องช้างอุปกรณ์คล้องช้างก็ได้เคลื่อนผ่านหน้าประรำพิธีของท่านประธานนะคะและแน่นอนค่ะตอนนี้ขบวนกำลังเข้ามา อีกหนึ่งขบวนนะคะ นั่นก็คือขบวน
คชสารยาตรา
คชศาสตร์ยาตราค่ะ
The very last procession representing uh, the elephant group of people uh, that they are taking
เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
The
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน ตัวนะคะ สวัสดีค่ะ